ไม่รู้ว่าขนมปังแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าที่เบลเยียมเขาเรียกว่า coffee
สมัย
ก่อนชิ้นละ 40 เซนต์
สมัยนี้ข้าวของแพงขึ้นค่ะ ราคาตอนนี้ก็ปรับขึ้นอยู่ที่1ยูโร20 เซนต์
องุ่นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนอยู่ที่ราคากล่องละยูโร เดี๋ยวนี้ก็ปรับขึ้นเป็นกล่องละ2ยูโร50 และเราก็มาซื้อของเข้าตู้เย็นค่ะ
วันนี้
เป็นร้านค้าธรรมดาใกล้ๆบ้านเรามาช่วยเลือกผลไม้ด้วยเออ
มีเด็ก
รู้ด้วยนะว่าลูกไหนดีไม่ดี
สมัย
ก่อนกีวีสีทองลูกละ 50 เซนต์ก็ว่าแพงแล้วนะ ตอนนี้ 1 ยูโรจ้าแบบลูกใหญ่มากจัมโบ้สุดๆ
เกา
คือกิโลละ 400 บาท ก็ตกก็ประมาณ 10 ยูโรกว่าลูกวอลนัทสดมาก
นิดๆ
celery 3 ยูโรญี่ปุ่น
หอม
3 ยูโร เนื้อหมูสันใน 8 ยูโร 90ชีจำไม่ได้ค่ะ
ผัก
น่าจะประมาณ2ยูโร80
จริงๆ
แล้วผักไทยตามร้านค้าทั่วไปมีเยอะนะ
ใบโหระพาพริกสด
กะหล่ำผักกาดขาว ไม่งอร้านไทยแล้วจ้ามีหมดเลยฟินหิวข้าวค่ะทุกคนคือแอบหม่ำขนมปังรองท้องก่อน
น้อง พี่เอมิลี่ติดเรียนพิเศษค่ะ ก็เลยมาช็อปกับเราไม่ได้
เดินถัดไปนิดนึงตรงนี้ก็เป็นโซนเอเชียค่ะไทยเราก็มีเด้อ
มาม่า ครับ
หนึ่งเกือบ 2 ยูโรน้ำจิ้มไก่ที่นี่ถูกมากค่ะ
ซอส
ขวดละ 2 ยูโร
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำที่นี่ก็มีนะคะ1ยูโร20 เอง เออ ไม่แพงไม่แพงค้าบางอย่างถูกกว่าร้านไทยด้วยนะบางตัว
สิน เจอมาม่าอีกแล้วค่ะ ซองนี้ 80 เซนต์
ไวน์ที่นี่ถูกกว่าน้ำกินอีกนะ ขวดละ 5 ยูโรโปรโมชั่นตอนนี้ซื้อ 2 แถม 1
สแกนจ่ายตังค์เรียบร้อยเนาะก็เช็คบิลค่ะกลับบ้าน
เมื่อเช้าตำถั่วเหลือเนาะมีก็เอามากินต่อเป็นอาหารเย็น
เราเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ปรับตัวตามสภาพเนาะไปก่อนละบาย